เครื่องบินรุ่น เอ อาร์ เจ สองหนึ่ง ได้บินจากสนามบินคู่เชอ ชิวฉือ ไปยังสนามบินนานาชาติตี้วัวเป่า อุรุมชี เขตซินเจียงอุยกูร์ ถือเป็นการเสร็จสิ้นการบินสาธิตในช่วงสุดท้าย การบินสาธิตในเขตซินเจียงของเครื่องบินเชิงพาณิชย์ ครอบคลุมสนามบิน ยี่สิบห้า แห่ง ใช้เวลาสาธิตการบินระยะเวลา หนึ่ง เดือน ขณะที่บริษัท COMAC บริษัทเครื่องบินเชิงพาณิชย์ของจีน ได้ออกเครื่องบินรุ่น เอ อาร์ เจ สองหนึ่ง จำนวน หนึ่ง ลำ และเครื่องบิน ซี เก้าหนึ่งเก้า จำนวน สอง ลำ เพื่อดำเนินการสาธิตตามมาตรฐาน สำหรับเครื่องบิน เอ อาร์ เจ สองหนึ่ง ได้บินไปยังสนามบินทาสือกูเออกันหงชีลาพู ซึ่งเป็นสนามบินที่มีความสูงเหนือระดับน้ำทะเลสูงที่สุดในเขตซินเจียง เก้า ครั้ง ได้ทดสอบความสามารถในการปรับตัวเข้ากับภูมิประเทศที่ซับซ้อน สภาพอากาศที่หลากหลาย สภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง และมีสนามบินหลายแห่งที่กระจายในพื้นที่กว้างใหญ่ของเขตซินเจียง ซึ่งได้ปูพื้นฐานสำหรับการประกอบการของเครื่องบินพาณิชย์ในเขตซินเจียงในอนาคตด้วยค่ะ